นี่ครับ แต้มสวยๆครับปลาไหลครับ สวัสดีครับมื้อนี้วันพฤหัสที่15สิงหาคม2567ครับ มายามลอบครับลอบดักปลาไหลสองหลังหมู่ว่านบ่ติดครับ หมู่ว่านบ่ติดทารุ่นมื้อนี้ครับ ทารุ่นมื้อนี้ว่าจะหมานบ่หมานไป นำกันครับ หลังแรกครับ มาเบิ่งหลังแรก หมู่ว่านบ่ติด มามื้อนี้คือบ่คือเนาะมามื้อนี้เนาะ ฮู้ น้ำหลายกว่าเก่าวะ ไป รุ่นคือเก่าครับ รุ่นคือเก่าเฮา คือบ่คือก็ได้ หลังแรกครับหลังแรก เมื่อวานบ่ติดนะเมื่อวานเนี่ย มื้อนี้จะติดบ่วะ อึ๊บ โอ้ ได้แต้มครับได้แต้ม หลังแรกก็โดนซะแล้ว แต่แต้มบ่ใหญ่ครับ ใสพอดีครับใสพอดี โอ้ เมื่อวานบ่หมาน มามื้อนี้หมานครับหลังแรกติดแล้วครับ โอ้ย <laughs> สวยๆครับสวยๆยังมีครับยังมี ได้การแล้วได้การแล้ว มันหลังแรกมัน ยามหลังแรกก็มันแล้วครับ ได้แต้มงามๆ ฮะ มันหมานนี่เด้อหลังที่สองก็ได้ หลังแรกผ่านไปครับ ถือว่าใส่งามนะครับ ถือว่าไซส์สวยครับแบบนี้ หลังสองขอให้มันหมานครับ ถ้ารุ่นหลังสองครับ สวยๆครับ อ่ะลงไป โอ้ถังน้อยเกินไป ถังเล็กเกินไป ถือว่าใช้ได้ครับใส่ พอได้ยาม ใส่ไว้พอได้แย่งครับ เสร็จเรียบร้อย ไปดักไว้คือเก่า นี่ครับวิธีดักก็เหมือนเดิมครับไป ดัก นี่ครับ ลงแบบนี้ เสร็จครับ ดักง่ายครับ ตรงทางน้ำไหลทางน้ำเนาะ ไว้มื้ออื่นเฮา มื้ออื่นมายามคือเก่า เสร็จครับ ยามหลังแรกถือว่าหมานนะครับ ได้หนึ่งแต้มครับ หลังแรก ไป หลังสองคือเก่าเฮา ไปครับ ยามหลังสอง เอ้า กบ กบกระโดดน้ำไป กบหลายนะครับ ยามหลังสอง หลังสองครับ ไป บ้านเฮา ลองหลายๆ มุมเบิ่งกันนะมื้อนี้ โอ้ เป็นยังไง ได้ยามหลังสองพี่น้อง โอ้ มืดเงาเนาะ หมานบ่หมาน คือบ่คือ ลุ้นคือเก่า ย้อนแสง ไป พอได้ยามครับ ใส่ไว้ก็พอได้ยาม ดีกว่าปล่อยเสียถิ่มเนาะ ก็ดักไว้อยู่แหละ เฮ้ย หลังสองเป็นไงเนาะ หลังสองนี่ มีน้ำไหลวะ เสียงน้ำไหล มาใส่น้อยเนาะ ไป หลังสองเบิ่งดูคือบ่ล่ะ หลังสอง เงียบๆ ไป เอา ลุ้นคือเก่าครับ ลุ้นไปด้วยกัน คือบ่คือ โอ้ มันหมานเด้อ ให้มันหมานนี่เด้อครับเด้อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เงียบปะ โอ้ย บ่ถืกครับ ถืกหลังเดียว <laughs> โอ้ คือบ่ถืกวะ เอา ใส่ไปคือเก่าครับ ใส่ไปคือเก่า น้ำหลายเกินไปบ่นี่ มันบ่เข้ารอบวะ โอ้ พลาดแล้วนี่ ออกข้างบ่วะ ออกข้างบ่รอบนี้ ไหลออกข้างบ่ ออกข้างแน่เลยเลย บ่เข้ารอบนะ ปลาไหลเนี่ย เอา เสร็จเรียบร้อย ได้หนึ่งหลังครับ ได้หนึ่งหลัง สรุปผลงานครับ วันพฤหัสที่ 15 สิงหาคม 2567 ครับ ได้แต้มน้อยครับ ผลงานเฮามื้อนี้ อ่ะ พอได้ออมครับ พอได้ออม โอเค